สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาตลาดไอยรานะครับ วันนี้ก็ มาดู
เลือกได้ดูได้นะคะ
ทุเรียนนะครับ โ
หาเนื้อไหนบอกได้จ้า
ลเท่าไหร่พี่
อันนี้175ค่ะพี่ คัดเกรดเลยค่ะ อันนี้คัดลูกต่อลูกเลยค่ะ ลงรถ
อันนี้ขายปลีกใช่ไหม
ปีกค่ะปีก
175
จ้า
175
อันนี้ราคาส่งมันมา150แล้วค่ะคัดมา
ครับผม เดี๋ยวขอเดินชมก่อน
ได้
อันนี้นะครับร้านแรกเราก็เจอ175แล้วนะครับ ก็ เยอะแยะมากเลย ลูกใหญ่มาก160
ได้นะคะ สวยๆจ้าเลือกได้เลยค่ะ
ก่อนได้นะคะ มีลายสีลูกพี่ก่อนได้
160จันแต่ลูกเล็ก
ก่อนได้จ้าหมอนทองไหมคะ
หมอนทอง130
ก่อนได้จ้า
ก่อนได้นะคะ
กรอบนอกนุ่มในนะจ๊ะ
นะครับตลาดไอยราอยู่ตรง ข้างๆตลาด
ได้นะคะหมอนทองนะจ้าเลือกเลยพูดได้ค่ะรับประกัน
อยู่ตรงตลาด อยู่ตรงข้ามกันนะใกล้ๆกันนะครับไม่ไกลนะครับ อันนี้นกกระจิบ220ผมเองก็ยังไม่เคยกินนะนกกระจิบเนี่ย220ก้านยาว280นะครับแต่คนยัง ไม่ค่อยเยอะเท่าตลาดไทยนะครับ เดี๋ยวเดินชมก่อนครับ
ได้นะคะพี่เลือกได้ชิมได้นะคะ
นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ตลาดไอยรานะครับ ขายหมอนทอง ที่อยู่ริมถนนนะครับ ตลาดไอยราถ้าเกิดมาตลาดไทยถูกตลาดไอยราก็ ไม่น่าจะยากนะครับ
สวยยังได้
ไอ้ที่ผมเดินอยู่นี่เป็นเขาขายปลีกนะครับ ไม่ใช่ขายส่ง นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูราคาที่เขาขายส่งนะครับ ก็จะเห็นราคา80 บาท200 บาทนะฮะก็มีราคาให้เลือกมากมายเขาบอกเป็นเกรด A เกรด Double A
ได้ทำได้นะคะ
อันนี้พวงมณี
ดูก่อนได้นะคะ
เดินชมก่อน
มีพวงมณีมีทองนวลมีชะนี มีหมอน
ไปนะ
เปิดร้านวันแรกพี่ก็ส่งไปเลย100 โลอ่ะ
นี่ไงเปิดบินแล้วไง
น้องนี่พี่โอ๊
ครับ
กำลังท้อง
โอเค
เปิดบินแล้ว
เปิดบินแล้วไง
ร้อนมากเลยครับ มีทั้งสองข้างทางนะครับตลาดไอยรานะครับ จะเป็น ตลาดที่ขายปลีกขายส่งด้วยแหละแต่ว่าที่ผมเดินนี่ก็เดิน ดูเขาขายปลีกก่อนนะครับว่าราคาเท่าไหร่160นี่ขนาดมาไกลนะเนี่ย รู้สึกว่า แพงนะ แพงกว่าตลาด นี่อีก
มาได้นะคะหมูทองนะดีจ้า รับประกันเนื้อนะคะ
<laughs> อันนั้นขายส่งเท่าไหร่
ราคาส่งราคา104
104เหรอ140 บาท เข่งหนึ่งมันกี่โลอ่ะ100 โลใช่ปะ อืม ครับผม เข่ง100 โลนะครับ140 บาทเข่ง100 โล140 บาท ครับตอนนี้ก็ผมอยู่ในตัวอาคารแล้วนะเมื่อกี้เป็น ตัวด้านข้างนะฮะผมมาดู แตงโมนะครับ โลลูกละ30อันนี้เขาขายเป็นลูกเลยใช่ไหมครับ ใหญ่นี่เท่าไหร่ครับ
วันนี้60 บาทครับ
ต้องซื้อกี่ลูกอ่ะ
ก็แล้วแต่ครับ
เอาเป็นลูกก็ได้ซื้อลูกเดียวสองลูกก็ได้
ครับผม
อ๋อ
อันนี้เราขายปลีกด้วยเราขายส่งเลย
แต่พี่ อ๋อราคาเดียวกันเลยป่ะครับ
ถ้าซื้อเยอะก็เราได้
อ๋อถ้าเกิดซื้อเยอะก็มีราคาลดให้
ใช่ถ้าซื้อเยอะประมาณ50
อ๋อ
100หนึ่งแล้วก็ลดได้5 บาท
โอเค
แต่ถ้าซื้อลูกสองลูกก็เราก็ขายราคา60ประมาณนี้ครับ
โอเค เดี๋ยวพี่ขอเดินชมก่อนนะครับ
อ่าโอเคครับผม
ในส่วนของการขายแตงโมนะฮะก็โอ้แตงโมแดงมากเลย นะครับโอ้เยอะมากเลยแตงโมนะครับลูกละ3 บาท30 บาท ถ้าซื้อเยอะก็ลดราคาได้อีกนะฮะ ลด40แตงโมเยอะมาก อยู่ตลาดไอยรานะครับในส่วนของ ตลาดแตงโมนะครับตลาดแตงโม นะครับ ทุเรียนในตลาดไอยรามี นิดเดียวเองครับมีไม่เยอะ ผมไม่เห็นมี
ยังไม่มีข้อความเลยที่พี่ทำให้